อ่ะนุ่งกางเกงอ่ะโหสีชมพูเลยนะเนี่ยแต้
ใครอะ <laughs>
ใครอ่ะ ใครอ่ะเห็นไหมล่ะใครอ่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนี่พระเอกใครอยากเห็น
อะไรวะซอย มา
สวัสดีครับ
นี่พี่สาว
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาทำไมกันวันนี้น้องจอร์ดบอกเขาหน่อย
บอกสิลูกเราทำอะไรครับ
มามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ครับ
ไหนเราแบล็คเบอร์รี่ให้เขาดูหน่อย
นะเก็บติ๊กเก็บเก็บ
อืมใครใครถามหาผู้บ่าวซับน้อยเนี่ยไงผู้บ่าวผู้ผู้บ่าวซับน้อยน้อยจริงๆจริงแม่ก็ตัวน้อยเราอยู่แล้ว
เฮ้ย มานี่ก่อนบอกซิชื่ออะไรมาบอกกันสิบอกซิว่าชื่ออะไรพูดชื่ออะไรครับ
ชื่อจอร์จครับ
ชื่อจอร์ดครับแม่แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่ออะไรลัชชี่ลัชชี่ค่ะ
แม่แม่กับลูกนี่ก็เหมือนพี่น้องกันเพื่อนๆเหมือนกับวันนี้จอยเดินมาเนี่ยเหมือนกับมีลูกวิ่งตามจอยเลยเพื่อนๆนี่ก็ตัวเล็กนั่นก็ตัวเล็ก
<laughs>
เหมือนลูกๆเลยจ้ะมันเอาไม่ได้ไงพี่รัฐอยู่ข้างบนอะดำเต็มเยอะ
เก็บเก็บ อืม
ถ้า
เยอะดีจังเลยส่องไปที่แบล็คเบอร์รี่หน่อยส่อง
ไม่จะ หืม
ส่องเลยอะ
เยอะไหมเพื่อนๆข้างทางนะเนี่ยต้นที่ว่าจอยพามาแต่ในสวนจอยเยอะกว่านี้นะ Hi Chris, you alright? I'm fine, thank you.
ลองหยิบดิ
นี่
มันไม่ถูกนะลูก
นี่
อ้าวนี่จอร์ดลูกลูกโตนี่ลองชิม
อันนี้ก็อยาก
แม่ไม่เห็นลูกนี้ได้ไง
แม่ไม่เห็นหรอกแม่ มันเยอะเกินไปแม่เก็บไม่ถูกลูกจอร์ดวิ่งไปดูน้ำก็ได้นั่นน่ะมีปลาด้วยน่ะ
ครับอ๋อหนามตำ
นู่นจ้ะแบล็คเบอรี่
เยอะจริงๆเลย
เยอะเนาะพี่เนาะแต่ในในแต่ถ้าพี่จะเก็บพวกนี้ต้องหากล่องมาจ้ะถ้าถุงมันไง
น่าจะเอาบันไดมาด้วยเนาะเอามาปีน
โอ้โหอายเขาอ่ะ
<laughs> จะได้เก็บข้างบนข้างบนเยอะกว่าข้างล่าง
เออเพราะข้างล่างจะคิดว่ามีคนมาเก็บแล้วด้วยอย่างงั้นดูสิเนี่ยรอยคนเขาเก็บเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ
อืม
ข้างบนนี่เยอะเลยอะต้องมีบันไดมาปีนด้วยถึงจะดีนะ
พี่บอกสิว่าย่าพี่เอาไปทำอะไร
ก็เอาไปเอาไปกวนเอาไปกวนผสมกับแอปเปิลเขียวเสร็จแล้วก็มากินกับโยเกิร์ตเป็นเป็นอาหาร
นะ อืม
healthy
เออแล้วก็ทำไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอทำ
กินกินเบอร์รี่เยอะๆจะได้แก่ช้าเบอร์รี่ทั้งหลายเป็นอาหารที่ดีมาก
ใครเขาบอกพี่ ใคร ใครเขาบอกใครเขาบอกพี่
มี antioxidantal
โอ้ my god
เออมัน
ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
ใช่ไหมสตรอเบอรี่
ใช่ ถ้ากินได้ทุกวันยิ่งดีจะทำให้แก่ช้า
ไม่เชื่อพี่มันเป็นกับเซลล์ผิวหนังมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่มันมี antioxidant
เออ
ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อ่ะ
เหรอ
กินแล้วทำให้น้ำหนักเราไม่เพิ่มด้วยดีมาก
ทำไมจอยกินแล้วมาเพิ่มจังอ่ะ
<laughs>
แม่พูดผิดแล้วเธอลูกเนาะดูนะจอยดิ
ใช่
นะกินแล้วหน้าตาเต่งตึงดูสิคอลลาเจนน่ะ
<laughs>
<laughs> แกงหลานมาดูตรงนี้กันดีกว่าจอร์จเราให้แม่เก็บตรงนั้นเรามาเก็บเรามาดูตรงนี้ดีกว่าดูแม่น้ำกันดีกว่า ลมแรงเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยอู้เยอะมากเลย เนี่ยจอร์ดลูกข้างในอ่ะมีแต่ลูกโตๆ เห็นไหมอ่ะแต่หนูจะเข้าไปนะ เห็นหนามไหมนี่นี่เกาะหนูหมดเลย เต็มจ้ะเยอะ ทุกพื้นที่
นี่
จอยกับพี่รัฐรู้จักกันมานานนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมารู้จักกัน แล้วพี่รัฐนะเรารู้จักกันมากี่ปีละ สิบกว่าปี
โอ้ สิบกว่าปีแล้วล่ะตั้งแต่จอร์จเกิดก็ประมาณน่าจะสิบเอ็ด
เออ
สิบเอ็ดสิบสองแล้วล่ะ
สิบเอ็ดสิบสองปีจ้ะเพื่อนๆ
ประมาณสิบสองอ่ะ
จอยรู้จักกับพี่รัฐมาสิบเอ็ดสิบสองปีอะ แต่ว่าพี่รัฐส่วนใหญ่แกอยู่เมืองไทยไงพี่รัฐพี่รัฐดูดูนี่ เก็บ แล้วระวังตำแย้ด้วย
ไหนอะไรหรอ
นี่ไง
อ๋อโอ้เยอะเลย
นี่ เยอะ
จอร์จเก็บดิ
พี่ระวังหนาม
อืม
อืม
เยอะเลย
เนี่ยรู้รู้จักกับแกมานาน นานมากก็จะฝั่งนู้นเข้าไม่ได้นะเพราะมันเป็นรั้วบ้านของส่วนของบ้านคนอื่นเขาอะ
อืม
อืม
บริเวณสวนของเขาเนาะ
จ้ะแต่ตรงเนี้ยเยื้องเยื้องมาอย่างนี้เก็บได้เนี่ย เห็นไหมแล้วก็กระโดดก็กระโดดก็ตื่นเต้นนะ
โอ้เยอะเลย เยอะเลย
ครั้งแรกที่พี่รัฐหาเก็บผลไม้ป่านะเพื่อน
ใช่ใช่
ๆแต่แปลกอะย่าพี่รัฐอะเขากินไอ้พลัมป่านะที่ว่าจอยให้ให้พี่รัฐไปอะ
มันหวานดีเนาะหวานอร่อย
หวานมันหวานหอมอร่อยนะพี่เนาะพลัมป่าเนาะถ้ามันสุกงอมเนาะ
อืมใช่ ใช่อร่อยมาก
ฝรั่งคนแรกที่กินที่เห็นก็คือย่าพี่รัฐย่าของพี่รัฐนี่แหละ เนี่ยยายยายไม่เห็นเหรอเนี่ย
ดำจังเลย
ยายไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
เห็นเห็นค่ะ
แต่ว่าไปไม่ถึงโทษทีพี่จอยก็
ยังไม่ถึง
จอยจอยลืมไปว่าพี่แค่สั้นกว่าจอยเนาะตัวเล็กอะ่ะเอาจริงๆแกตัวเล็ก
<laughs>
เนี่ย อ้าวนั่นเห็นไหมล่ะ เราก็อยู่กันก็เราหัวเราะกันนะเพื่อนๆขำทำให้คนเขาขำอยู่นี่ไปดูนะเขาเก็บรวมกันเห็นไหมเนี่ย
ขำ
จอย <laughs> มันก็จะเละใครดูนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปแยก
ใคร ใครเขาบอกเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปแยก มันต้องใส่กล่องอะเนาะ
มันแยกแยะมันมันถู
เห็ดแบล็คเบอร์รี่อะถ้าไม่ใส่กล่องแล้วเดี๋ยวมันจะเละ
พี่มัน too late แล้วค่ะ มัน too late แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปกวนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เราต้องไปกวนแล้วไว้กินกับโยเกิร์ต นี่
นี่พี่จะไปเก็บตรงนั้นบางทีหมาหมาอืมอืมจะไปเก็บตรง
อ๋อเหรอ
หมามันมาเยี่ยว
นั้นมา เออ เนี่ย
อยากจะถือไว้แป๊บนึง เออ
เนี่ย
อย่าเดี๋ยวเละหมดอย่าทำอย่างนั้นลูก
แต่ของจอยที่ว่าจอยเก็บเอาไว้ให้พี่อีกเยอะนะพี่ถุงเบ้อเร่อเลย
จะมี
หนูจะไปเบี่ยงถุงนะลูกนะก่อนที่ว่ามันจะไม่ไม่ได้กินมันจะมุ่น มันจะเละละเอียดเหมือนกับโยเกิร์ต พี่พี่รัฐจะจ้องนะจ้องข้างในนั่นน่ะ
อืม เอาไม่ถึงอะเนาะตรงนั้นน่ะถ้าได้ก็ดี
ใช่ มันออก
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันผึ้งหรือแมงวันวะจอลองส่องเนี่ย
ใช่ ทั้งผึ้งทั้งแมงวันพี่
ไง
อ่า
ไม่มันไม่ใช่ผึ้งอย่างเดียวอะเนาะนั่นน่ะแมงวันด้วยอะก็ว่างั้น
แมงวันด้วยจ้ะ อืมเนี่ยมันมันมีแชร์ให้นั่งนะเดี๋ยวนี้ยาย ยายเรียกเขายายแล้วเรียกพี่มั่งยายมั่งอะไรอย่างเงี้ย เร็วเร็วมา จอยก็ได้เตรียมไอ้นี่ไว้เพื่อนๆเตรียมอันนี้ให้พี่พี่เอ่อพี่รัฐให้หลานมาไปกินเนาะ กูดเบอรี่ดอง แล้วก็ผักก็แบ่งให้พี่เข้าไปนิดหน่อยจ้ะมีพริกที่เก็บมาจากในสวน แล้วก็มะเขือจ้ะมะ มะมะเขือ คางกบกับมะเขือตอแหลจ้ะแบ่งแบ่งพี่รัฐจะเอาแบ่งให้พี่รัฐไปกิน ตอนนี้จอยจะเดินไปบ้านแม่ย่าพี่รัฐจ้ะเอาผักไปให้พี่รัฐ นะพี่เขาไม่ได้มาเพราะว่ามีญาติญาติมาไง พี่เขามีญาติญาติมาจอยก็เลยจะไปให้พี่เขาจ้ะไปเอาไปให้แล้วก็กลับ เนาะ ทีแรกพี่เขาบอกว่าเขาจะมาไงเขาจะถีบจักรยานมาแป๊บนึง แล้วก็ ไม่ได้คือไม่ได้อยู่นั่งคุยกันนะนะ พอดีจอยบอกว่าถ้าญาติมาเดี๋ยวจอยเอาไปให้แล้วจอยก็เดินกลับเลยอย่างเงี้ยจ้ะ ก็กำลังจะเดินเอาไปให้พี่รัฐเขา เดินไม่ไกลนะเพื่อนๆนะเดินไม่ไกลจ้ะเดินประมาณสักสิบนาทีก็ถึงจ้ะ บ้านแม่ย่าพี่รัฐไม่ไกลอยู่อยู่ไม่ไกลจากจอยหรอก เพราะเยอะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะจ้ะฝั่งเดียวกันไง เดินประมาณสักสิบนาทีอย่างเงี้ยก็ถึง อืมพี่รัฐออกมาละ อืมยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อนเอ้ย จอยจำบ้านแกไม่ค่อยได้ไง เดินข้ามถนน แกใส่เกงสีชมพูด้วย พี่รัฐเขาใส่เกงอะไรของเขาเนี่ย ฮะ พี่ใส่เกงอะไรเนี่ยฮะพี่รัฐ เฮ้ยเหนื่อย เดินขึ้นมองเพื่อน เอามะเขือมาให้กับพริกเมื่อเช้าลืมเอาให้
เฮ้ยจอยที่ให้มาก็เยอะแยะแล้วนะ
นี่ มะเขือพี่กินกับน้ำพริก
เฮ้ยมันจะเยอะไปนะจอย
เยอะเหรอ
เออเยอะเยอะไป
มันก็แบ่งเอาเท่าที่จะกินงั้นน่ะ
เฮ้ยมีพริกอันนี้ด้วยดีเลยพรุ่งนี้พี่ว่าพี่จะแกงเผ็ด
เออ เนี่ยเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แบ่งคืนจอยมั่งเดี๋ยวเสียดาย
ทำไมพี่ไม่กินอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกินไม่หมดอะดิเพราะว่าคนอื่นคงคงไม่กินละอันอันนี้อะไรอะจอยนี่อะไรอะ
อ่ะ กูดเบอรี่ดองคล้ายๆองุ่นดองอ่ะ
อ๋อกูดเบอรี่ดองต้องต้องลองนะต้องลอง
เออจอดจอดจอดกิน เอออันนั้นของดองอ่ะจอดกินอยู่หรอกเพราะว่านั่งรถไปไหนแบบว่า
กว่าจะปลูกมาก็ยากแล้วจอยต้องให้จอยเก็บไว้กินเองไงจะดีอะ
เวียนหัว ระวังระวังหนามมันได้ไอ้พันขาวอะหนามมันเยอะพี่
เหรอเนี่ยเหรอ
อืม จับมะเขือตอแหลไว้กินกับน้ำพริกอันนั้น
จอยนี่ ปลูกอะไรก็ขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้นหรอกก็แล้วแล้วแต่ปีอะพี่
ฮะ
อืม
นี่นะมะละกอหัวปลีอยู่ในเนี้ยหมด
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้ะพี่ พริกพริกเอาไปไว้เลยเพราะพี่อยู่อีกตั้ง
เนี่ยพี่พี่เอาแค่สามสี่อันก็พอให้จอยกลับไปสามอะ
เออ
กูดเบอร์รี่เยอะไปปะเนี่ยเอาถุงเดียวก็พอมั้ง
ไม่เยอะไม่เยอะหรอกรถหลานกินหมด
เหรอ
เพราะเพราะว่าพี่เอาไปไปเที่ยวด้วยได้ไงพี่พี่จะไปที่ไหนนะที่ว่าสามวันอะ
อืม อ๋อไอ้แฟร์ฟอร์ดน่ะเหรอ
หรืออาทิตย์หนึ่งอะ เออเมารถเราก็เอามากินได้ไง
เหรออ่ะ
อืมเขาใส่อะนุ่งกางเกงอะโหสีชมพูเลยนะเนี่ยแป้
ใครอะ
ใครอะใครอะเห็นไหมล่ะใครอะ
ใครวะทรายเหรอ
พี่ ตายที่ไหนล่ะตอน อาจอยก็จะเดินกลับแล้วจ้ะนะให้พริก พริกกับมะเขือพี่เขาก็แบ่งเอานิดนึงเพื่อนๆนะเขากลัว กินไม่หมดจ้ะ ก็เลยแบ่งเอากลับคืนมาด้วย อันนี้กำลังเดินกลับบ้านจ้ะ ไม่ไกลกันจ้ะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกัน แต่จอยไม่ได้เข้าไปบ้าน ญาติพี่รัฐนะญาติพี่น้องเขาเยอะเพื่อนๆคือญาติทางฝั่ง สามีพี่รัฐเข้ามาเยี่ยมหลานเขาไงมาเยี่ยมพี่รัฐกับเยี่ยมหลานเนาะ พอมีเวลาพวกจอยค่อยนัดเจอกันข้างนอกอย่างเงี้ยจ้ะ พากันออกไปเดินเอาไปทำไมอย่างเงี้ยดีกว่า นะขอโทษนะจะพูดค่อยๆเพื่อนๆเพราะตรงนี้พูดดังไม่ได้ คือตรงนี้มันเป็นเอเรียที่เงียบไงเพื่อนๆไปตะโกนกรีดกรีดกรีดนี่ มัน มันไม่น่าดูอ่ะ พาเดินกลับ พาเดินกลับจ้ะ แต่เงียบหน่อยเห็นไหม รถเขาจอดเขาอยู่บ้านกันทุกคนนะเพื่อนๆนะแต่เขาเงียบ ที่เนี่ยเขาไม่มาเสียงดัง ขนาดรถจอดอยู่เนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่อยู่บ้านนะเขาอยู่กันจ้ะ ถนนก็มีแต่คนเขาถีบจักรยานเด็กๆเงี้ย เงียบดี <coughs> ทางมา ทางมาจากบ้านจอยทางนี้อันนี้ก็ป้ายรถเมล์จ้ะ ป้ายแบบจอดยิบย่อย อันนี้ไปยอร์กนะเพื่อนๆนะเขาจะบอกยอร์ก มอเทิร์นเดอะโคเดอะ เดอะคอสเนี่ยเขาก็จะบอกเวลาเนี่ยนะแต่ส่วนใหญ่จอยจะดูในแอปมากกว่าไงในแอปมันจะ สามารถรู้ว่ากี่นาทีเขาจะมาอะไรเงี้ย นะแต่ว่าถ้า ถ้ามาแบบดูตารางตรงเนี้ยบางทีรถมันเลทจ้ะ ไป กลับบ้านกลับบ้าน บ้านจอยก็นู่นที่ว่าต้นไม้ ต้นไม้ที่มองเห็นเขียวต้นสุด เนี่ยตรงสุดท้ายตรงนั้นแหละ ไม่ไกลกัน ไม่ไกลหรอกเพื่อนๆเดินแป๊บเดียวเขาถึง พี่เขาก็ให้นี่มะละกอมาลูกเบ้อเร่ออีกเพื่อนๆนะที่พี่เขาจะเอามาให้นี่คือมะละกอกับหัวปีจ้ะบอกว่าทำไมไม่ตำให้ตำให้ลูกชายกินเขาแกสั่งมาสองลูกแกบอก แกเลยมาแบ่งให้จอยลูกนึงแล้วก็หัวปีด้วย แบ่งๆกันกินจ้ะไปเดินต่อไปถ่ายจี้บ้านชาวบ้านไม่ได้นะนั่งหน้าสลอนกันอยู่นะเดี๋ยวหาว่าเราเป็นโจรอีกเพื่อนๆบ้านจอยอยู่ฝั่งนั้น ข้ามถนนไปก็บ้านจอยนะเพื่อนๆฝั่งเนี้ย ไม่ไกลจ้ะ ข้ามถนนมาก็บ้านจอยเลยนะตรงนี้ดูหน้าใสๆเพื่อนๆอยู่ใต้ร่มไม้ฮะพอพอไม่มีร่มไม้เนาะหน้าดำใหญ่เลย นี่แหละ แดดร้อนจะหกโมงเย็นแล้วแดดยังร้อนเลยเพื่อนๆตอนเช้าๆอากาศหนาวนะ ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยที่ที่พี่รัฐเขาจะเอามาให้จอยนะหัวปีแพงนะเพื่อนๆถ้าซื้อร้านไทยเนี่ย หัวปี แล้วก็มะละกอเนี่ยลูกนึงเป็นสิบปอนด์ได้เนี่ยลูกใหญ่ขนาดเนี้ยจอยคิดว่า พี่เขาก็ยังมีน้ำใจนะเอาให้เราแกสั่งจากร้านไทยที่ลีดนะเพื่อนๆเนี่ยแกเห็นน้องจอร์จบอกว่าแม่สั่งมาสองลูกตำไปแล้วลูกนึงเลยถือมาให้จอยเนี่ย จอยเอาผักไปให้แก แกก็ไอ้นี่ แกก็แบ่งเอาไว้เฉพาะกินอ่ะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวแกไม่อยู่อะไรประมาณนี้แกจะไปเที่ยวคือไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะหมายถึงอ่ะอันนี้ก็โจ๊กครับให้ให้ให้จอยสองสองครับเนี่ยสองสองกระปุกเนาะสองกล่อง แล้วก็เอามะเขือขาวให้จอยคืนมากับพริกนิดคือแกแบ่งเอาไปอย่างละนิดที่ว่าพอที่ว่าแกจะกินอ่ะเพื่อนๆแกไม่ได้เอาแบบตุนเอาไว้อย่างเงี้ยแต่ว่าเนาะคนเรานานๆเห็นกันมาทีเนาะปีหนึ่งแกมาครั้งสองครั้งประมาณเนี้ยเพื่อนๆมีอะไรช่วงไหนมีอะไรก็แบ่งกันเมื่อเช้าจอยก็ให้โทรไปบอกให้แกมาเอาแอปเปิลเพราะจอยเก็บแอปเปิลไงแบ่งแอปเปิลไปแล้วก็แบล็คเบอร์รี่เอาไปให้พี่รัฐยาพี่รัฐก็ทำไอ้ทำไว้กินกับอาหารเช้าอะนะคนแก่เขารู้วิธีทำจอยไม่รู้จากวิธีทำหรอกหรอกของพวกเนี้ยนะคนที่นี่เขาจะรู้จักวิธีทำอยู่ไอ้พวกแบล็คเบอร์รี่กับแอปเปิลเนี่ยนะจอยไม่รู้ไงจอยก็เลยแบบแบ่งให้ให้แกไป เย็นดีเพื่อนๆ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ไอ้ตอนที่ว่าบางช่วงในคลิปอาจจะเสียงค่อยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ชาวบ้านที่เนี่ย เขาอยู่บ้านกัน นะ แล้วเขาก็ จะเป็นอะไรที่เงียบๆกันนะเพื่อนๆ เราไปเดินถ่ายเสียงดังเนาะ คนเขาก็จะดูแปลกอะ นั่นแหละจ้ะ จอยก็นี่แหละที่ไปเดินไปเอา นะ พี่เขาไม่ว่าง ทีแรกพี่เขาจะเดินมา ทีนี้เขาไม่ว่างไง จอยก็เลยเดินไปเอา ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอยู่ใกล้ๆกัน โอเคยังไงก็ขอบคุณพี่รัฐด้วยนะ ถ้าพี่รัฐดูในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่รัฐมากๆจ้ะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ